คุณเต้รู้สึกไงครับ คุณถูกปาดคนแรก
พี่เต้กูทำ quest อยู่ดีๆกูตาย
บอกความรู้สึกหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเต้
แม่เงินชนะคุณกีวีเอายังไงดี
เอ็กเซนไฟเออร์ วันนี้ผมจะมาเอาหัวผมเวรถยนต์กันนะครับ
หัวกับรถยนต์อะไรแตกกว่ากันครับ
ว้าวดูดีสิครับไม่อยากเชื่อเลยหัวแตก อืมทุกคนผมเป็นนกโนโน่ว่ะโอ้โหมาเลยอุ๊ย สวัสดีครับ เป็นหรือเปล่า
พี่ปะเนี่ยพี่อะเป็นหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
ไปเราไปทำ quest ด้วยกันนะ
ปาม
อย่าแยกกันนะ
แป๊บแป๊บกูตาย
ไม่ไม่ไม่
พี่เต้โดนปาดสวัสดีจ้า
พี่ทำ quest เดียวกับผมเลยทำ
เฮ้ยทำด้วยดิ
quest เดียวกับผม พี่พี่พี่ตามมาพี่
มามามา
ไอ้ตรงนี้ quest ผม เอ้ามันไปไม่ได้เหรอ
เป็นอะไรกันอะ
เฮ้ยล่อไปฆ่าปะเนี่ยลวง
เป็นอะไรกัน เป็นอะไรกัน
เป็นคนดีครับตอนนี้
มันไปยังไงอะ
จริงไหมเนี่ย
ใช่
ทำ quest ทำ quest
อะไรกันอะ
มามามาตามมา
ว่าเอ้ย
ตามพี่เต้มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฆ่ากันไหมเนี่ย
มาพี่ไปไปไป ไม่ฆ่าไม่ฆ่า
เฮ้ยอู้ตกใจหมด
นี่ไง นี่อยู่นี่มันอยู่นี่
สวัสดีครับ
ไปไปทำ quest กันเถอะ
ผมอยู่
ล่างมันอยู่นี่
ผมอยู่ห้องหม้อน้ำอ่ะ
ในห้าคนนี้ต้องมีคนเป็นคนหนึ่งแน่นอน
แล้วก็
เนี่ยผมต้องทำ quest โอ้ทำไมเราต้องทำ quest เกี่ยวกับรูปภาพตลอดเลยวะ จะบอกคือจะบอกว่าตอนนี้ไม่สบายเว้ยจะสังเกตว่าเสียงผมเปลี่ยนนิดนึงนะครับก็ขออภัยด้วย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้จุดไฟ ใช่บอ ทำไงวะ อ๋อเนี่ย
เอ๊ะใครอ่ะอุ้ยพี่เต้ไอ้สัตว์ตกใจหมด
อุ้ยพี่เต้ไอ้เหี้ยอย่าฆ่าพี่เต้นะมึงเป็นปะเนี่ย
<laughs> อะไรนะ
มึงเป็นปะเนี่ย
ไม่ใช่กูเป็นนักชันสูตรกูกูบอกเลยกูเป็นนักชันสูตร
อ่ะงั้นตามพี่เต้มา มามามา
เป็นไร
คนดีคนดี
เป็นไรวะ เฮ้ยกูบอกโลกูแล้วอ่ะ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ ตามพี่เต้มา
จะรอด
พี่เต้คิดว่าอุ้ยเหี้ย
อุ้ย เฮ้ยกูกูว่านายอำเภอกูว่านายอำเภอ
กดกดเลยกดเลย
นายอำเภอแน่ๆเลยดูทรงแล้ว เราเจอสองศพมันอยู่ด้วยกันน่ะน่าจะนายอำเภอยิงปาด อยู่กับพี่เต้นะตะเกีย ตายกันขนาด
พี่เต้มั่นใจว่ามิจฉาชีพไม่ได้เป็น
โอ้เหลือแค่คุณหยกกับคุณกีวี่อ่ะ
ถ้าเราโหวตผิดเราจะแพ้เลย
เอ้า
เราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็น
เนี่ยเป็ดเป็ดตัวที่แล้วก็พูดอย่างเงี้ย
จริงๆ
เพราะว่าพี่สาชีก็พูดอย่างนี้
นี่ก็จริง
เอางี้เอางี้ผมผมผมให้เลยในฐานะที่คราวก่อนคุณหยกอะโดนโหวตไปใช่ป่ะผมจะโหวต
ขอร้อง อืม
เฮ้ยเอาจริงดิ
ไม่รู้ไม่พยานกูมั่วนะ
จริงๆ ขอร้อง
โหวตโหวตพี่เต้ก็ได้นะ
เราไม่มีใครเชื่อเราเลยอ่ะ
โหวตพี่เต้เปล่า
กีวี่คุณกีวี่อยากพูดอะไรไหม
พี่เต้เป็นโดโด้หรือเปล่า
โอ้
คุณกีวี่ ไอ้เหี้ยแล้วตายกันสี่คนอย่างนี้ตายแล้วโอ้โห
แต่ทำไมมันตายเยอะจังมันโดนฆ่ายังไงมีกระทุงเหรอ
นายอำเภอน่าจะฆ่าพลาดได้แหละ คุณโยกมีอะไรคุณโยกไม่รู้อะ
เราไม่ใช่นายอำเภออะ เราไม่ใช่นายอำเภอ
ผมโหวตคุณหยกนะ
อะไรนะ
เราเป็นคนดี
<laughs> ผมโหวตคุณหยกนะ
เอ้ย เอ้าอีกแล้ว
สงสารเขา
เดี๋ยวหมดเวลาเนี่ย
นะอาร์ตเพื่อความบริสุทธิ์ใจกูข้าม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 
เฮ้ย
อะ
เอาข้าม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 
กูไม่รู้กูข้ามกูไม่อยากโหวตผิดกูไม่อยากมีความผิดไอ้เหี้ย
ใครโหวตกู
กูรู้เลยมึงบอกอ้าว
เอ้า
มาแล้ว
พี่เต้ขอขอบคุณ
เย่เย่เย่
นั่นไง โอ้
พี่เต้ขอขอบคุณ
ย ผู้ใดไปโหวตเนาะ ใครเขาโหวตมาได้
โอ้กีวีเนียนว่ะ
เราไม่ได้โหวตนะเราโหวตสีดำใครโหวตใครโหวตคุณเต้
ใครโหวตวะ
กดเราทำไม
ฉันโหวตฉันฉันโหวตข้ามนะ
ใครโหวตเราอะ
พวกเธอสองคนนั่นแหละโหวตพี่เต้
คุณโย ก
พี่เต้โหวตตัวเองและอีกคนหนึ่งใครคุณหยก
ดูงี้สคริปต์ดีกว่าไหมเอ่ย
รู้จักพี่เต้ไหมฮะ
โอ้ไม่รู้จักครับพี่
ถามไม่เลิก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถามไม่เลิก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดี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 
สวัสดีครับพี่เต้นะครับ
ครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
พลังเจ็ด
มา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รับมาหนึ่งครับ
จำไว้นะฮะให้ค่าคนชื่อกีวี
ทำไมไม่กดล่ะท่าน
เฮ้ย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 อะไรอะไรใครชื่อกีวี
โอ้โหบทกูอะไรเนี่ย บทนี้ต้องมันสามารถชันสูตรได้ไหมใช่ใช่ไหมขอดูก่อนอ่ะ สวัสดีจ้าเป็นหรือเปล่านี้
อืมเป็นคนดีครับ
โอ้ไม่เมาบ้าครับสุดยอดเลย อุ้ย <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรู้จักพี่เต้ไหมครับ
สวัสดีครับพี่เต้
โอ้สวัสดีครับ กูนี่ทักไปเรื่อย <laughs> ปั่นจังว่าเอ้าแล้วใครส่ง <laughs> ใครส่งอะไรมัน อุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เป็นครับผมมา
อ๋อ
ผมทำ quest อยู่ เฮ้ยพี่เต้ว่าไงพี่เต้
เออพี่เออจะฆ่าพี่เต้ปะเนี่ย
ใช่ไม่ใช่พี่เต้กูไม่ใช่กูไม่ใช่
แน่ใจเหรอ
ใจรับประกันได้ไม่เชื่อกูฆ่าให้ดู
เอาเอาดิเอาดิฆ่าดิ
ไม่เอากูเป็นไม่เอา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 
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ถ้าผมตายนะแสดงว่ามิจฉาชีพฆ่าผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถือว่าทุกคนรับรู้กันแล้วเว้ย
ลูกเข้าใจใช่ไหมลูก
นี่ทำ quest เป็นหรือเปล่าอ่ะเราอ่ะ
เอามี quest นะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมเป็นแคนาเดียนนะพี่เต้
สวัสดี อ๋อโอเคครับผมผมเป็นชันสูตรนะครับ เออเว้ยทุกคนเขาก็อัธยาศัยดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อันนี้ quest นี่อยู่ตรงกลางเอ้ยไม่ใช่อยู่ตรงนี้ โอ้โหเลื่อนไวจังเอา อ่าตรงนี้ อ้าวอ้าว
อ้าว
ยังไง
ทำไมอ่ะ
เอา
อ้าว
เอ้า
เกิดอะไรขึ้นครับ
อ่าโอเค
สับปะเลอไม่ทำหน้าที่เลย
ครับโทษทีโทษที
โอ้ ผมเป็นแคนาเดียนรอบนี้แสดงว่าง่ายละโอเค เฮ้ยคุณ ตาที่แล้วเป็นอะไรนะแคนาเดียนใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ตอนนี้ผมเป็นแคนาเดียนเลย ฆ่าผมเลยฆ่าเลย
<laughs> ผมไม่ได้เป็น
เป็นเปล่าฆ่าเลย อุ้ยสวัสดีครับ เอาเอาคุณตาย
เฮ้ยอะไรเยอะจังอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยยังไงอะคุณกิวี่
ผมเจอศพคุณเต้ที่หัวมุมครับ หัวมุมห้องเขาเรียกห้องอะไรอ่ะ
ที่ตายไว
ไอ้ข้างบนห้องแท่น
โอ้ พี่เต้ ไอ้เหี้ยมีคนแต่รักพี่เต้
ที่มันไม่ค่อยมีคนไปอ่ะ
อ๋อ
เราอยู่ตรงห้องอะไรที่มันเป็นหมอกอ่ะ
หมอกไอ้ห้องที่มีตกปลา
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มีใครออกมาจากแถวแท่นบูชาบ้างไหม ศพมันอยู่ข้างบนทางที่ขึ้นมาที่มันไม่ค่อยมีคนเดินผ่านหัวมุมอ่ะ เราไปทำ quest เราก็เจอศพคุณเต้นอนอยู่หน้า quest อ่ะที่ตรงปัดเข็น
คุณผู้ชมแล้วผมบอกผิดคนได้ไงถ้าผมบอกเนี่ยถ้าสมมติคนคนนี้เขาเป็น
ตายฟรี
เขาเป็นเป็ดหรือห่านวะ
เอาก่อนพี่เต้
โอ้โหพี่เต้ ถ้าเขาเป็นห่านนะ
กีวีเปล่า
ผมว่าได้ละได้ตัวเป็ดละ จะได้
ดีครับพี่เต้
โอ้โหพี่เต้
เป็นผีเป็นปีศาจเลยว่ะ
พี่เต้บอกผิดคน
โอ้เมื่อกี้คือ คือแบบ
กลายเป็นผีเป็ด
คือ อืม
อืม
บางคราวนี้ผมรู้เล่นแล้วถ้าผมเป็นเป็ดแล้วผมยังไงผมจะฆ่าพี่กีวีคนแรก
พี่เต้คุยกับกีวีปุ๊บกูตายกูโดนปาด
เออเมื่อเมื่อกี้ผมโดนปาดอยู่ดีก็โดนปาดอะไรแบบฮะกูตายเหรออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครใครใครปิดประตูใครปิดประตู ไอ้นะ มันแน่อยากกินพี่ไม่ อย่า ผมจะออกมาจากตรงนี้ครับผมจะออกมาจากตรงนี้ครับผมจะออกมาจากตรงนี้
ออกไป
ฆ่ากันแน่นอน
เอาทำไมพี่ออกมาได้อ๋อนี่
จังหวะนี้ นี่นี่ดูคุณกีวีไว้ เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย
เอ้า
เราก็บอกแล้ว
อ้าว
เอ้า
เออ
เดี๋ยว
คือ
ใครปาด
แป๊บนึงตะเกียตะเกียปลาทู
โนนี้ โนนี้เป็นนกกระทุง
คุณหยกเข้าไปอ่ะ ป้าคุณหยก
โนนี้เป็นนกกระทุงโนนี้เป็นนกกระทุงใช่ไหมคุณออกมาจากท้องเขาใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราเพิ่งออกมา เราโดนเขากินไป แล้วใครปาดอ่ะ
เราจะอยู่นกกระทุงนี่จะมันจะมันจะตายเองเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ใช่ถ้า
เราเห็นอยู่ดีทุกคนก็กระโดดออกมาแล้วก็ศพล้ม
ถ้า
เอาเอาเอา
จริงก่อน
หนูไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้ไอ้ โอ้ยหลายรอบแล้วนะ
ผมเดินคุยด้วยดีๆผมตาย
เราตกใจมากเลยเราไปปาดคุณเต้คุณเต้เป็นแคนาเดียนนะเราสะดุ้งเลย
ตอนนั้นก็งงว่าทำไมทำไมกีวีสะดุ้ง
เมื่อกี้ไม่มีใครสังเกตด้วยนะไม่มีใครสังเกตเลยนะ
ไม่มีใครหรอกเพราะเราเทพยังไงล่ะเรามันเซียนว่ะ
เอาว่าตอนนี้ผมเป็นจอมทำลายครับ วางระเบิดใส่ผู้เล่นได้ โอ้
โอ้พี่เต้
สวัสดีจ้าวิเราอยู่ในห้องนี้
รู้กันเลยพี่
มามามา
พี่ไม่เป็นใช่ไหม
ไม่เป็นไม่เป็น เฮ้ยเราเป็นปะเนี่ย เอ้าเฮ้ย
ไม่ไม่
โอ้ตกใจหมด
พี่ พี่ไว้ใจผมได้เหมือนกันนะ ตาแล้วถ้าพี่ไม่แยกกับผมผมไม่ตายหรอกพี่แยกกับผม
ตาไหนอ่ะ
โอ้ตาที่ตอนผมตายตอนที่ผมโดนใครฆ่าโดนพี่คนนี้แหละฆ่า
<laughs>
วิสาชี
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมเปล่าผมเปล่า
พี่นั่นแหละฆ่าผม
ขอโทษขอโทษ
ไปไปไปทำ quest ทำ quest
ผมโดนผมโดนผมโดนเชือดเลย
บอกเลยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันไว้อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันไว้อยู่ด้วยกันไว้
เกาะกลุ่มกันไว้พวกเราอ่ะ
พี่เต้กำลังสงสัยในตัวคุณ
อันนี้เยอะอันนี้เยอะ อยู่ด้วยกันตลอดเลยถ้าสงสัยผมอ่ะ
อ่าได้ได้ได้
เราไว้ใจนายนะผมหล่อ
ครับ
เฮ้ย เฮ้ยกีวี
ฮาแน่ฮาแน่ฮาแน่
เฮ้ย
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
ไม่อยากทำวิธี
ที่นี่คนเยอะนะ
หนึ่งนะ ทำโคตรยากเลยตัวเปล่า
คนเยอะนะ
เรา เรามาทำวิทยุเนี่ยแล้วหมุนอยู่แล้วหมุนอยู่ไม่ไปยาก
อันนี้แน่จริง
อันนี้ผมตัดต้นไม้ เหมือนกัน
เอาจริงหรือเปล่า
อุ้ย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 
ใครฆ่า
เต้ว่าเต้
เขาเป็นนายอำเภอถึงสองรอบเลยเหรอ
เต้
ปาดกันเองหรือเปล่า
เมื่อกี้นี่คือเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้เมื่อกี้สีเขียวเป็นนายอำเภอแน่เลย
ใช่น่าจะนายอำเภอ
เลยว่าเป็นศูนย์ศูนย์วิญญาณ
พี่เต้เป็นคนดี
อะไรนะ
ผมทำ quest อยู่เลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ผมตรวจสอบวิญญาณแล้วมันศูนย์วิญญาณ มันตายพอดีเลย
เต้ทำอะไร
ผมคิดว่าน่าจะเป็นนายอำเภอปาดกันนะ
ใช่
ใช่ใช่ไหม
ที่มิจฉา
ใช่ใช่ไหม
มิจฉาชีพอ่ะ
อืมนายอำเภอ
เต้ปาด
พี่เต้ไม่เป็นพี่เต้คนดี
ไม่ดี
ด้วยรักและแตงโมของพี่
ใครโหวตผมมาเนี่ย
อ้าว
เอาเอาเอาเฮ้ยเอาว่านัว
โอ้ไม่ได้เลยเพื่อน โอ้ไม่น่าเลย
โอ้
โธ
โดโด้งานเข้าเนี่ยเรียบร้อยโดโด้
อ่า
ทำไมไม่เต้
พี่ว่าแล้วไอ้กูถูกจังวะ
คุณคุณมิจฉาชีพคุณฟังผมก่อน คุณฟังผมอธิบายก่อน
ไอพี่เต้ช่วยกูด้วย
ไม่คือคุณฟังผมอธิบายก่อน ผม
เฮ้ยมิจฉาชีพ คุณกิวี่เขาเป็นไอ้นี่มึงว่ะ เป็น เอฟ ซี ว่ะ
ไม่คือคุณฟังผมก่อน ผมผมจะอธิบายสถานการณ์ให้ฟัง คือผมก็ไม่ได้กะจะปาดหรอกแต่ผมได้ยินคำคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ปาดเลยปาดเลยผมก็เลยวิ่งไปใส่ในกลุ่มแล้วผมก็ไม่ตั้งใจว่ามันจะต้องเป็นคุณมิจฉาชีพ แต่คุณมิจฉาชีพแบบโผล่ขึ้นมาแล้วก็มาโดดกระซวก
อะไรวะคุณเอาคำแทน
ผมไม่ได้เล็งใครไว้นะเว้ยผมแค่กะแบบเข้าไปในกลุ่มแล้วก็กดมั่วๆแล้วแบบแล้วมันก็โดด
ดีเนี่ยไม่โดนผมอะพี่ ไม่งั้นผมไม่ชนะหรอกเมื่อกี้นะ
ในกลุ่มมีใครเป็นโชคดีหรือเปล่าเมื่อกี้
เขาเป็น เอฟ ซี มึงอะมิจฉาชีพ
กูในโชคเลือด
ผมไม่ได้ตั้งใจไม่งั้นผมไม่ขำเลยนะคุณ
กลายเป็นปักกิ่งไปเลยเมื่อกี้นะ
หมดไฟ
ไม่ได้
ไ
อพี่เต้ไอพี่เต้เป็นเป็ดนะพี่เต้ปาดพี่นะพี่เต้นะ
พี่เต้ไม่มีพี่เต้มีแต่ระเบิดเมื่อกี้
โดโด้ชนะ
แล้วบอกแล้วให้เอาเต้ก่อน
เห็นไหมเอาเต้
จริงจริงเอาคุณเต้
อย่าเอาเต้เดี๋ยวเต้ไม่มีแตงโมกิน
เต้มีแต่แตงโม
เต้ตัวร้าย
เดี๋ยวเต้ไม่มีแตงโม
ที่ผมโหวตตัว
แตงโมคือใคร
เจ้าซุปเปอร์มหาวายร้าย
เอาพี่คนนั้นออก
ใครคือแตงโมใคร
เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูแป๊บนึง
ใครคือแตงโม
กูกู
ฮะ
จะปิดไมค์แป๊บนึงนะจี
ไม่
สวัสดีจ้า
ไปแล้วครับ
เป็นปะครับเนี่ย สวัสดีครับสีเขียว
ทำปาดยับว่านั่นไงเรียบร้อย
เฮ้ยกิวี่เป็นปะเนี่ย
เต้
นายเอาคืนแล้วอ่ะเต้
สักหน่อยนะเพื่อน มาอยู่ในท้องกันเถอะ
ปล่อยเรา
เดี๋ยวหาเพื่อนเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาเพื่อนให้ <laughs> มันปล่อยไม่ได้ไง <laughs> เดี๋ยวหาเพื่อนให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสีเหลืองสีเหลือง
ไหนสีเหลืองอยู่ไหน สวัสดีครับแล้วลาก่อน
คุณเต้
อยู่เป็นเพื่อนกัน
โอ้ยคำสิว่า อุ้ยใครอะเต็มไปหมดเลย
ขอสีเหลืองเต้เต้ขอสีเหลือง
ได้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 
ใครอะใครอยู่ในนี้อะ
warp ไงอะ warp กด E เหรออ๋อ
ใครอะใครอยู่ในนี้
อุ้ย เป็นปะครับเนี่ย
สีเหลืองอยู่แถวนี้
สวัสดีครับลาก่อน
ฮัลโหล
ครับ
ไอ้ตาไอ้ตา
ขอสีเหลืองเต้ขอสีเหลืองเพื่อน
หาก่อนหาก่อน
ให้ผมขอคุณมิจฉาชีพได้ปะ
ได้เลยได้เลย อยู่เขาอยู่ไหนนะ
สวัสดีครับดูดูดูสวัสดีครับเป็นไหมครับเนี่ยปึ๊บเอาไปเลย
เดี๋ยวแอบก่อน
หมดแมปแล้วมั้ง
อุ้ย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 
คุณสีเหลือง
กูตายยังจี้
คุณเป็นนายอำเภออะไรผมเชื่อ
ว้ายก็พี่ตายเองอ่ะ
เป็นสารเตี้ยครับ
โอ้บูดามันจะมาอยู่แล้วว่า
คุณเป็นคนทำให้เรา
และมีใครในนั้นบ้างอ่ะ
ซาบซึ้งพระทัยอย่างยิ่ง
มีมีไอ้ภูไอ้ภูหายไอ้ภูหลุด
อ๋อ
ได้ยิน
ว่าแต่
เศร้า
ใครค่าสีแดง
มิจฉาชีพอ๋อไปเล่นกับคนอื่นๆเหรอ
ใช่
มิจฉาชีพคุณน้อยใจถึงกับต้องออกเลยเหรอโห ไม่น่าเลย
ผมเป็นสารเตี้ยพอมันแจ้งว่าอะไรนะนกกระทุงชนะผมก็เดิน
พรี่เต้
พรีเต้พรีบรี
ไม่โคตรเท่
พรี
อีกนิดเดียวนั่นน่ะ
เดี๋ยวบอกเขาเอ้ย
โหวตโหวตชอบใครรักใครโหวตเลย ชอบใครรักใครโหวตเลยชอบใครรักใครโหวตเลย
เดี๋ยวบอกเขาให้กูตายอยู่
ใครชอบใคร
แล้วผมอยู่ในท้องอ่ะ
เฮ้ยใครโหวตฉัน
เฮ้ยใครโหวตเราอ่ะเฮ้ย เอฟ ซี
ไม่นะพรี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 ทั้งหลาย
ผู้ประสงค์ร้ายครับ แต่เตี้ยจริงปะเนี่ยแต่เตี้ยจริงปะเนี่ยอย่านะ
เยอะจริงครับทำเฟซให้หมดแล้ว
เอ่คุณเวส เฟซไอ้ตาช่วยด้วย
อาครับเกิดป้าป้า ยากพี่
ไม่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 อยู่กับใครแล้วไม่อยู่กับใครไม่อยู่กับใครกูไม่ไม่ไม่
อ่าจบแล้ว
กูว่าแล้วว่าแม่งเป็นสองคนแม่งเลย โอ้ยหนอ
กูอุตส่าห์กินได้เยอะเลย